ครับ สมบัติไอตะวันนะครับวันนี้ เราเบิ่งงัวออกลูก <laughs> ครับ งัวลูกสาว เห็นหงส์บ่น้อยเนาะ มันเหลื่อมตา เดี๋ยว ทันได้นอนอยู่ ว่าสิเข้าไปดึงซอยอยู่ ดำไปเบิดอโลด ยังงัวดำเนาะครับเนาะ ยังงัวมันดำ ลูกก็สีดำ เขาไปดึงซอยอยู่ จักหน่อยก่อน ปล่อยให้เบ่งก่อน โป่งเหี่ยวกำลังแตกวาง ทันพอ 30 นาทีดอก นอน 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 ตอนนี้ก็สิตี 3 ละ เจ็บท้องแต่ตี 1 พุ้นละ คือสงสัยเพราะว่าคาแต่นอนอยู่ <laughs> คนก็ได้ รู้สึกว่าสิส่งเจ็บแต่ตี 1 นั่นเอง ครับ บ่มีคนซอย เอ้า เอ้า เปลี่ยนออกมาเองนะ โอ้ โอ้ ครับ โอ้ เบ่งออกเองเลยว่าสิดึงซอย เอา บ่ได้ดึงซอย โอ้ คือเก่งแท้วะ ครับ นี่ครับ โอ้ ตกออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว ไปซอยเจ้าครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ ปาดแกะเล็บให้แล้ว ปล่อยให้แม่มันเลียวบ้างครับ ปาดตักตีนให้เด้อครับเด้อ บ้านเฮาเอิ้นแกะตักตีน ภาษาไทยเอิ้นแกะเล็บครับ ปาดเล็บ ดำ ได้ตัวเถิกนะครับเนาะ อ๋อ เดี๋ยวสิลุกละ ออก ท่านนี้พ่อ 5 นาทีสิลุกละ นะครับ โอ้ หมักยังน้อยเนาะ นะครับ งัวลูกสาว ลูกสาว เพิ่นเฮ็ดงานได้เงินแล้วเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้พ่อซื้องัวนะครับ ซื้องัวเลี้ยงไว้ให้เพิ่นนะครับ ราคา 25,000 เนี่ยก็ถือว่ามาแต่คลิปแรกๆ เลยนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิป น้องดำส้มป่อยเนาะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดเนาะ เขาตั๋วว่ามาใน 3 เดือน แต่ว่ามันบ่ทันได้มา 3 เดือนเนาะครับ จริงๆ แล้วมันเขาเสื่องแล้วเขาก็ขายมาเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นงัวเสื่องยากเนาะครับ จริงๆแล้วให้มัน3 เดือนที่คือเขาว่ามันก็ต้องออกตั้งแต่ กุมภาครับกุมภาเขามีนานะ ตัวนี้มันก็เลื่อนมาจนว่าแสดงว่า เขาเสื่องแล้วเขาขายมาเลยเพราะว่างัวสิเสื่องยากนะ แต่ใครอยู่ที่มันติดมาแต่นำเขาเนาะครับนะ เป็นงัวแองกัส แองกัสผสมไทยประมาณนี้เนาะครับน้อยๆ ตัวก็บ่ใหญ่ปานใด เอาสิลุกแล้ว บอกแล้วก็อยากลุกเลย เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิสวัสดีก่อน ครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์มาเลยครับเด้อช่องบ้านไอตะวันเนาะครับ ครับสวัสดีครับ